สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมากินพริกทอดกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะเป็นตาหนูส่งไปแล้วอ่ะ
วันนี้เราก็จะมากินพริกทอดกันนะครับ อาจจะต้องหา ไอ้อันไหนแก้วคนนะอันไหนแก้วใครวะ
อันไหนแก้วหนู
เออ นี่นะครับพริกทอด
ถ้าลุงโกถ้าของลุงโกดับอีกหนูจะหนูเอาเครื่องหนูถ่ายนะ
มาแล้วทุกคน มาเริ่มเลย เริ่มกินกันได้เลยทุกคน
ไม่กล้า
ขี้แตกไม่กูเที่ยวบอกเลย
แสบตาว่ะ ขอหน่อย
นี่ชื่อผมนะครับ คนดู
เหมือนเป็นไฟมากเลยในกล้องอ่ะ
เนี่ยของผมมาคนดู
เหมือนไหม
เป็นไฟสีแดง
กินให้ดู ว่าของจริงเขากินยังไง
เป็นไฟบ้านไหนเขาเป็นสีแดงกันวะ อย่างเผ็ดเลยอ่ะ
แล้วทุกคนอย่าลืมถ้าว่าคุณยังไม่ได้สั่งสีเสื้อ 24 ชั่วโมงประมาณนี้ก็ไปสั่งได้มีหลากหลายสีนะครับที่ใครพูด
อืม
คุณใส่เสื้อ
เผ็ด เออพี่ลูกตาไม่เผ็ดเลยเหรอ ฮะ
ทำไมไม่เผ็ดวะ
<laughs> กินแบบชิวๆเลย ยังไม่ได้ชิมเลยหนูอ่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ความเชื่อดิ
ปวดท้องอ่ะ
กินน้ำจืดก็ไม่หายทุกคน
เนี่ยของหนูเหลือแค่นี้นะ
ทำไมผมเผ็ดวะ ไอ้ตุ้มตามแม่งกินอย่างชิวเลยคนดู กูเผ็ด
นึกว่ามันเผ็ดเลย หวานมากหวานมาก
เผ็ดนะทุกคน
หวานมาก
อันนี้เริ่มหายแล้วคน
หวานมาก
ขอกิน หนึ่งชิ้นแล้วกัน เผ็ด
เดี๋ยวหนูคอยดูก่อนว่ามันจะดับไหม ถ้ามันดับเดี๋ยวหนูให้ดู เดี๋ยวหนูเรียก
บอกเลยเองไม่มีวันลืมนะ
จะคนดู
ผมสงสารดู
เผ็ดมากเลยค่ะแม่
เผ็ดเลยอ่ะทุกคน ผมไปล้างปากก่อนนะ โอ้โหทุกคน นี่ห้องน้ำเราครับ เอาอีกเอ้ยทุกคน ห้องน้ำเรานะ ห้องน้ำบ้านเรา ก็ไม่เห็นทุกคน
เจ็บ เจ็บก้น
ไม่จริงนะ
เผ็ดพริกแผ่นพริกแผ่นพริกแผ่น เจ็บปวด
นี่แสบลิ้นหว่ะทุกคน ใครว่าเผ็ด ใครว่าเผ็ดก็บอกได้นะ
คอมเมนต์
ใครว่าเผ็ดก็คอมเมนต์นะครับ ใครว่าไม่เผ็ดก็คอมเมนต์นะ ผมอยากรู้ว่าใครกินได้บ้าง โอเคครับ ไปทุกคน ไปทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
ผมอยู่นี่ครับ แต่ผมทิ้งลิงก์ช่องสองคนนี้ไว้ให้นะครับ